กาแฟทำให้หลงไหล แต่เธอทำให้หลงรักกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เนี่ยเราจะเป็นปากต่อปากที่ไปบอกคนอื่นได้เลยว่าเขาคือลั่นเป็นจุดชมวิวที่ไม่ใช่แค่พันล้านแต่มันเป็นแสนล้านเพราะเป็นการลงทุนของภาครัฐที่ อย่างกังหันลมเนี่ยก็เพื่อเรื่องของพลังงานสะอาดที่จะสามารถนำมาใช้ได้ การเดินทางด้วยด้วยระบบของการขนส่งที่เห็นได้เลยว่าสามารถอยู่ข้างบนเป็น เอ็ม ซิก ได้หรือว่าอยู่ข้างล่างก็ได้ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ได้หดสั้นขึ้นได้เร็วขึ้นแล้วก็อนาคตข้างหน้าเราจะมีฮอลลีวูดในเมืองไทยที่เป็น โคราช
โคราชจีโอพาร์ค
โคราชจีโอพาร์คนะคะซึ่ง
ท่องเที่ยวจ๋า เราจะมายิงลูกยางกันเพื่อช่วยกันปลูกป่าบนหลังคา ของเขาอีโต้กันนะคะ
มาทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะ มาร่วมกันปลูกป่าลอยฟ้าค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวเขายายเที่ยงซึ่งสวยงามมากและเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดให้กับโคราช อยากเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยมาเยี่ยมชมที่นี่กันนะคะ
เอาพอครับ
อากาศสบายมาก ขนาดเป็นหน้าร้อนตอนนี้อากาศยังเย็นสบายเลยนะคะ
อ้นนะครับ
ต้องขอบคุณคุณอ้นมากเลยที่พาพวกเราชาวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับ
มาเที่ยวชมโรงผลิตไฟฟ้าซึ่งได้ประโยชน์มาก
ครับ
ทำให้พวกเราได้ทราบถึง
ครับ
พลังงานที่ผลิตตั้งแต่พลังงานลม
ครับ ครับ
พลังงานน้ำแล้วก็เอามาสู่ระบบในการที่นำไปใช้ต่างๆ
ครับครับ ครับ
และมองให้เห็นเลยว่า แหล่งผลิตแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์กับการใช้งานไม่เท่าเทียมกันโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเลยต้องดึงแหล่งผลิตอื่นมา
ครับ ครับ อ๋อครับผม อ๋อ
แล้วก็ขอชื่นชมว่าวี
ครับ
ที อาร์ ที่นี่เหมาะที่จะให้ความรู้กับทุกคนมาก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทางการไฟฟ้ายินดีนะครับผมที่ได้ให้ความรู้กับเอ่อทางเอ่อกระทรวงการการท่องเที่ยวและการกีฬานะครับเพื่อเพื่อจะได้เผยแพร่ข้อมูลเนี่ยไปถึงเอ่อกลุ่มที่สามจะได้เข้าใจในภารกิจของกผนะครับว่ากผทำอะไรอยู่นะครับอันนี้เราไม่ไม่ได้มีการแก้ตัวอะไรเลย
กระทรวงค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างว่ากผทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เชิญมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับเพื่อมาให้ได้ความรู้นะครับ
ค่ะ
ว่าพลังงานมายังไงพลังงานสะอาดเป็นอย่างไรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นยัพลังงานอนาคตควรจะเป็นอะไรนะครับผมยินดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่องเที่ยวและกีฬาทุกท่านครับ นครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็คือ
ครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการเสริมศักยภาพ ของข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาประจำปี สองห้าหกเจ็ด นะครับวัตถุประสงค์ก็คือ ให้ข้าราชการทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะครับมีกิจกรรมกีฬาเป็นตัวเสริมความสัมพันธ์นะครับและก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพให้กับพวกเราด้วย นานทีปีละครั้งมาเจอกันนะครับก็มีกิจกรรมที่จะช่วยเสริมสุขภาพเสริมความสัมพันธ์และก็ส่งเสริมการออกกำลังกายตามแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติของเรานะครับคิดว่ากิจกรรมนี้น่าจะได้ตอบวัตถุประสงค์เราในหลายๆมิตินะครับที่ได้เรียนไว้ครับ
วันนี้เรามีการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ระหว่างเขียวเหลืองแดงชมพูเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างส่วนกลางส่วนภูมิภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อีสานอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาหารูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองง่ายๆมีรองเท้าหนึ่งคู่เราสามารถที่จะมาเดินมาวิ่งได้แต่ถ้ามีทักษะด้านอื่นก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ไม่แน่นะในอนาคตเราอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้
น่าจะได้สักสิบลูกนะคะ
มัน easy มากครับ
พร้อมเต็มร้อยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย ชนะแน่นอนค่ะ เชียร์สีฟ้านะคะ สู้ๆนะ สู้ๆค่ะ
สำหรับ สีเขียวพร้อมแล้วตอนนี้ เอา
ว่าฉัน รักเธอ อยู่เสมอ